กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวสกินของน้องเคอร์เซอร์กันเองนะทุกคน ซึ่งสกินนี้ก็เป็นสกิน collab ของ COA นั่นเองทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมความสวยความงามของสกินนี้กันก่อนเลยดีกว่า ไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนในทีมก็จะมีนักคริกเก็ตนักโทษจิตรกรแล้วก็สาวน้อยนั่นเองทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าตอนนี้เราจะสามารถเอาชนะ hunter ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่าไปเลย ตอนนี้ก็ได้ทำการโหลดเข้ามาใน map โบสถ์สีชาติกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องปั่นกันดีกว่างั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงประตูกันดีกว่าว่ามีใครปั่นหรือเปล่า โอเคเหมือนจะมีคนปั่นอยู่เดี๋ยวเราไปปั่นกลาง map กันก็ได้เนาะโอเคเหมือนผู้ล่าจะอยู่กับนักโทษนั่นเองทุกคนอยู่กับน้องรูก้านั่นเองงั้นเดี๋ยวเราจะปั่นยาวๆกันไปเลยดีกว่าเนาะ โอเคปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าทุกคนเหมือนตอนนี้จิตรกรจะโดนตีไปแล้วทีนึงช่วยไม่ได้แน่นอนงั้นเดี๋ยวเราจะรีบไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหวังว่าแมรี่จะไม่เห็นนะทุกคนโอเคเราจะรีบไปดึงเขากันนะ เหมือนตอนนี้แมรี่ยังไม่มาดึงเลยแย่งคริกเก็ตดึงด้วยโอเคแล้วก็ทำการสิงร่างเพื่อนนะทุกคนนี่สิงร่างมันที่เรียบร้อยขอกดกระดาษโอ้ยโอ้ยเพื่อนติดเพื่อนติดโอเครีบหนีไปเร็วรีบหนีไปเร็ว หนีไปไม่พับไม้อะ เสียดายโอ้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 ยหนีไปหนีไปหนีไป โอเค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 โอ้ยคริกเก็ตสวยมาก โอเคตอนนี้เราก็จะขอช่วยเพื่อนไปก่อนนะทุกคนแล้วเราก็ให้คนอื่นเขาไปปั่นเนาะมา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  ระหว่างนี้ก็คือรอเพื่อนล้มอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะรอบล็อกเพื่อนดีกว่าเนาะเราจะได้บล็อกเพื่อนเนาะจะได้แบบไม่ตายเร็วๆอ่ะ มาตอนนี้ก็เพื่อนก็วนอยู่นะทุกคนเอ้ยเกือบตายโอเคยังไม่ตายไม่ตายโอ้ยตอนนี้ฮันก็เสกกระจกที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะบล็อกเพื่อนบล็อกเพื่อนช็อตเพื่อนช็อตขอโทษเรานึกว่าเพื่อนไม่มีโอ้ยเสียดายอ่ะไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรอพับไม้ดีกว่าเนาะ โอ้ยคลิกเต็ดคลิกเก็ตไม่ใช่คลิกเต็ดโอเครอแอบแอบแอบลูกโป่งก่อนเดี๋ยวเขาเห็นลูกโป่งโอเคแอบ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  สักทีสักทีสักทีเหมือนตอนนี้โอเคเหมือนนักโทษนะเขาน่าจะไม่เอานักโทษเลยเพราะว่าน่าจะหาไม่เจอ น่าจะเอาเราต่อนี่แหละหรือเปล่า โอเคโอเคไม่เป็นไรน่าจะยังรอดอยู่เฮ้ย แปลกๆเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนกดไปก่อนกดไปก่อนเฮ้ยเลยอ่ะตายตายแน่ตาย พับไม้ไม่ทันนะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะรีบคานเข้าไปโอ้โหกดตัวทองไปแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเรานั่งแล้วก็รอเพื่อนมาช่วยเราดีกว่าเนาะโอเคนั่งไปแล้วอดเลยอดเล่นแล้ว โอเคระหว่างนี้เราก็รอเพื่อนวิ่งมาช่วยเราดีกว่านะทุกคนแล้วก็ให้คนอื่นนะตั้งใจปั่นไปดีกว่า เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเราแล้วโอเครีบหนีรีบหนีโอ้ยตรงนี้ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยพับไม้ไปก่อนทุกคนโอเคเหมือนทันจะพังไม้ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าโบสถ์ไม่ก็เดี๋ยวเราสปินไม้ก่อนดีกว่าเนอะทุกคน เอายังไงดีเอาสปินไม้ก่อนแล้วกันปึ๊บแล้วก็ไปจุกข้างหน้ากันดีกว่าไปเลยมาเดี๋ยวเราจะมาจุกอุ้ยหันมาเดี๋ยวเราจะมาจุกตรงนี้กันทุกคนเดี๋ยวเรารอพับไม้ดีกว่ารอพับไม้ใส่อีกทีนึงเดี๋ยวเราไปสปินหน้าต่างแล้วก็เข้าโบสถ์เล็กกันดีกว่าเหมือนเน็ตจะปิงปิงไงไม่รู้ฮะโอเคไปเลยเรามีสปินอยู่นะทุกคนเหมือนจะยังรอดอยู่นั่นเองเดี๋ยวเราวางกระดาษพุ่งไปข้างหน้าโอเค เดี๋ยวเราจะสปินหน้าต่างที่ไม่มีสปินแล้วนั่นเองปึ๊บโอเคมาเรียบร้อย ดูซิว่าฮันเขาจะเสกกระจกหรือยังถ้าเสกแล้วเราจะได้วางกระดาษเหมือนเขายังไม่เสกแฮะ ยังไงดีโหตายแน่นอนตายแน่นอนไม่ตายไม่จะพูดไงละโอเค Terror Shock เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะรอเพื่อนดีกว่าทุกคนไม่รู้ว่าเพื่อนจะสามารถช่วยเราได้หรือเปล่าเนาะ มา เหมือนตอนนี้ฮันจะหยิบเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเขาจะ วางลงเพราะว่ากลัวคิกเก็ตนะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะรีบฮิวตัวเองดีกว่าเนาะ โอเคมันส่งข้อความผิดไอ้บ้าจะส่งขอโทษซะหน่อยโอ้ยเหมือนตอนนี้เพื่อนมาช่วยเราเยอะมากๆเลยโอเค อย่างน้อยเพื่อนยังไม่ตายทุกคน ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ใกล้จะหลุดเป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่าจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เครื่องมันมีข้างนอกนะ โอเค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 ดิ้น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 เฮ้ยเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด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  หลุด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 โอเคหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดตัวทองทำไมไม่รู้นะทุกคนขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยโอเค โอ้ยเกือบไม่รอดโอเคเพื่อนวางนี้ให้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนอ่ะจุกเราเนาะทุกคน ส่วนเราก็ทำหน้าที่หนีอย่างเดียวอย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนนะโอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน มา เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนจุกแทนเราสักแป๊บนึงนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เครื่องก็ได้ประมาณ60จะ70แล้ว มา ดูซิว่าเราจะสามารถเอาใจช่วยเพื่อนได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะกดกระดาษนะทุกคนกดกระดาษพุ่งไปข้างหน้าเลยโอเคยังรอดอยู่นะ โอเคเหมือนเพื่อนจะดักไม้ทุกคนเอ้ยโดนตีเลยรีบหนีเร็วรีบหนีเร็วโอเคไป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  ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยฮันเซกระจกมา รับแทนหน่อย thank you คุณเตกี้จุดเลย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 จุดจุดจุดโอเค จุดเรียบร้อยแล้ว งั้นเราขอทำตัวแบบนิสัยไม่ดีก่อนแล้วกันว้าไปหาเพื่อนเลยทุกคน ไปแล้วลาก่อนนะลูก้าขอโทษแล้วกันนะ เดี๋ยวเราขอแบบหนีเอาตัวรอดก่อนแล้วกัน โอเค เหมือนตอนนี้เพื่อนจะเปิดประตูอยู่ แต่ว่ารู้สึกผิดอ่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาแบบจุกมาทางนี้เลยกว่าเนาะเขาจะจุกมาทางนี้หรือเปล่าวะ หรือเราออกเลยดี แต่อยากช่วยมากกว่ารู้สึกผิดมากเลยเมื่อกี้ เอ้ย เหมือนเพื่อนจะมาแถวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เขาตามมา บอกเขาตามมาก่อนแป๊บนึงนะ ตามมานี่ตามมานี่มานี่มานี่ โอเคเดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนเนาะ มาเร็ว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  มานี่เร็วมาเร็วมานี่เร็ว มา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 ขึ้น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  กดกระดาษกดกระดาษ ฟึบโอเค เรียบร้อย มาเพื่อนวิ่งตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย เราต้องรอดสี่เราต้องรอดสี่อุ้ยมีคิกเก็ตช่วยด้วย มีคิกเก็ตช่วยด้วย ตอนนี้ก็ถือว่ารอดสี่กันเป็นที่เรียบร้อยทุกคนโอ้โหเก่งมากๆเลย
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับการรีวิวสกินของสาวน้อยในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย